มีความสุข ชมนกชมไม้ พี่เขากินข้าว อร่อยแคตตี้บอส กลัว อันนี้ก็ไปเล่นโซนเท้าเลอะหมดเลยเลียเท้าอยู่นี่หนูเหลือง อันนี้พี่หนู พี่หนู พี่หนูภู อันนี้พี่หนูแดง อันนี้วัวน้ำเงิน อันนี้ก็เล่นกันนะคะ มีความสุขมาก อันนี้ก็นอนตรงนี้ตัวหนึ่ง มีความสุขไปกินข้าวกับพี่เขาละ อันนี้หนู หนูเขียว หนูเขียวจะอันนี้หน่อยโอ้โหโอ้โหโอ้โหวิ่งไว วิ่งไวนะคะ นอนเล่นแหละ หนูน้อยวิ่งไวชมนกชมไม้ต่อ พี่หนูภู โอ้วัวน้ำเงิน พี่หนูเหลือง คุณแม่ส้ม เอ้าอันนี้พี่หนูแดงไม่ใช่คุณแม่ส้มอันนี้คุณแม่ส้ม นี่ ต้นตระกูล